คนที่โพสต์ขอบคุณแฟนคลับยาวหนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ ในทุกๆงานสำคัญ คนที่ออกมาขอบคุณแฟนคลับทุกครั้ง หลังจบอีเวนท์ทุกอีเวนต์ คนที่รีบออกมาไลฟ์ขอบคุณแฟนคลับทันที หลังจากเห็นยอด donate งานโหวต คนที่ขอบคุณแฟนคลับทุกภาคส่วนเสมอ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวของตัวเอง หรือบ้านคู่ หรือแม้แต่บ้าน partner แฟนคลับหน้างานแฟนคลับในเน็ต คนที่พยายามสบตาแฟนคลับทุกคนที่ไปหาน้องเขา คอยถามว่าข้างหลังมองเห็นกันไหม คนที่ทำงานตั้งแต่เช้ายันดึก แต่แต่แต่ใช้เวลาในวันเกิด ไปตามเก็บโปรเจกต์ของแฟนคลับทุกที่ที่แฟนคลับทำให้ ทั้งที่ในวันสำคัญเขาจะอยู่กับครอบครัวเขาก็ได้ คนที่จัดกิจกรรมในวันเกิด ในรูปแบบที่อยากให้แฟนคลับทุกคนได้เล่นได้ใกล้ชิดกับตัวเองมากที่สุด ถ้าอย่างเงี้ยไม่เรียกว่าใส่ใจไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้ว สรรเสริญนักข่าวมือถือ